ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับ ครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง cryptomoonthailand กันด้วยนะครับ ครับก็ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนลงทุนแต่นะครับการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับโอเคนะครับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาของเหรียญ Luna Classic ก็ได้มีแนวโน้มนะครับปรับตัวร่วงลงมานะครับอย่างรุนแรงเลยนะครับก็ จากเดิมนะครับที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับว่าราคาจะปรับตัวขึ้นมานะครับที่ 0.0018 บาทนะครับ แต่ก็ไม่สามารถนะครับยืนเหนือแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ราคานะครับร่วงลงมานะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ แท่งที่กราฟนะครับทะลุแนวต้านจุดราคา 0.0015 บาทขึ้นไปนะครับก็ไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านจุดนี้ได้นะครับก็ทำให้แท่งแดงนะครับปรับตัวลงมานะครับและก็พยายามนะครับจะดันขึ้นไปนะครับณแนวต้านจุดนี้นะครับแต่ไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ ก็ทำให้ราคานะครับปรับตัวค่อยๆร่วงลงมานะครับก็ จากที่เราอัปเดตกราฟนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ได้ร่วงลงมา ตามที่เราได้อัปเดตไว้เลยนะครับในส่วนของเทรนขาลงนะครับ ก็จะลงมาที่ราคา 0.0010 บาทนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นสัญญาณที่เรานะครับได้อัปเดตกันไว้นะครับสำหรับในส่วนของรูปแบบเทรนขาลงนะครับ น่าเสียดายนะครับที่มันไม่ขึ้นนะครับ ก็ในส่วนของจุดเส้นแนวระหว่างนะครับที่ 0.0018 บาทนะครับประมาณนี้นะครับน่าเสียดายมากครับที่กลับหัวลงมานะครับไม่ใช่พลิกขึ้นไปนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมกันต่อนะครับ ก็ในส่วนของราคา 0.005 บาทนะครับ 0.0005 บาทนะครับจะเป็นแนวรับใหม่ของเรานะครับก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับก็สำหรับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ราคา 0.0011 บาทนะครับ ราคาก็ได้ปรับตัวลงมานะครับจะปรับตัวลงมาทะลุแนวรับได้หรือเปล่านะครับมาติดตามกันต่อไปนะครับก็สำหรับในส่วนของ จุดการอัปเดตนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนนะครับ โอเคนะครับก็ในส่วนของ จุดแนวรับและแนวต้านนะครับเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของจุดแนวรับนะครับก็มีด้วยกัน2จุดนะครับสำหรับแนวรับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0010 บาทนะครับ แนวรับจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0005 บาทนะครับก็สำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับครับแนวรับก็จะมีด้วยกันทั้ง2จุดนะครับ ก็มาดูในส่วนของแนวต้านนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0015 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวต้านจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับก็ขออัปเดต4แนวต้านนะครับประมาณนี้นะก่อนนะครับก็สำหรับในส่วนของฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆดูควบคู่กันไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เทรดในกระดานเทรดที่เป็นราคาดอลลาร์นะครับโอเคนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มการปรับตัวของกราฟนะครับจะปรับตัวไปยังทิศทางไหนนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการอัปเดตกันต่อเลยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มการปรับตัวของเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดราคานะครับมีแนวโน้มนะครับปรับตัวขึ้นมาชนแนวต้านอีกครั้งนะครับที่ 0.0015 บาทนะครับ ในส่วนของการปรับตัวของกราฟก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับราคานะครับก็จะปรับตัวนะครับวิ่งขึ้นมานะครับณแนวต้านที่ 0.0015 บาทนะครับ จุดนี้นะครับจะสามารถทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับเราก็ต้องมาติดตามรูปแบบกราฟอีกทีนะครับว่าแนวต้านนะครับ จะผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับราคาเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมสำหรับรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ครับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดราคานะครับไม่สามารถกลับตัวขึ้นไปได้นะครับ สำหรับรูปแบบของเทรนลงนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนของรูปแบบของเทรนขาลงนะครับราคานะครับก็จะผ่านลงมานะครับณแนวรับที่ 0.0010 บาทนะครับ ที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับและหลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดกราฟทะลุล่วงลงมาได้นะครับก็ จะเป็นแนวรับ 0.0005 บาทนะครับ เป็นแนวรับจุดที่2นะครับเราก็ได้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวนี้นะครับก็สำหรับในส่วนของ การปรับตัวของกราฟนะครับ ผมก็มองว่านะครับราคาอาจจะมีแนวโน้มปรับตัวเด้งขึ้นมาประมาณนะครับ 0.0013 บาทนะครับประมาณนี้นะครับประมาณเส้นนี้นะครับ 0.0013 บาทนะครับ135 บาทนะครับและหลังจากนั้นนะครับกราฟก็อาจจะร่วงลงมาอีกครั้งนะครับเป็นจุดแนวโน้มการทำไซด์เวย์นะครับ จุดนี้นะครับราคาจะสามารถข้ามเหนือแนวต้านขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับ จะมีแนวโน้มไปยังทิศทางไหนนะครับ ก็ในส่วนของการอัปเดตของผมนะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่าจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นกราฟจะพุ่งไปยังจุดไหนนะครับและ ในส่วนของเทรนขาลงนะครับราคาจะปรับตัวลงมาทิศทางไหนนะครับ ผมก็ได้ทำกราฟ จุดตีเส้นนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมไว้แล้วนะครับก็น่าเสียดายนะครับในส่วนของจุดการปรับตัวเทรนขาขึ้นนะครับกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปได้แล้วนะครับแต่มันไม่สามารถนะครับยืนเหนือแนวต้านที่ 0.0015 บาทนะครับ ก็ทำให้ราคาร่วงลงมานะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับก็จะเหมือนจะข้ามขึ้นไปได้อีกครั้งนะครับแต่ไม่สามารถนะครับดันราคาขึ้นไปได้นะครับสุดยอดมากเลยนะครับในส่วนของ กรอบการตีเส้นแนวรับนะครับแนวรับและแนวต้านนะครับเป๊ะมากครับ ก็ขึ้นไปนะครับขึ้นไม่ได้นะครับก็ทะลุลงมานะครับประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับของเรานะครับจะรักษาแนวรับจุดนี้ได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับในส่วนของราคาเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับ ผมก็ภาวนานะครับขอให้ราคาดันตัวขึ้นไปนะครับในจุดนี้นะครับ ก็รอที่แนวต้าน 0.015 บาทก็ยังดีนะครับสำหรับ การปรับตัวขึ้นไปอีกครั้งนะครับ ก็ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับสนับสนุนช่อง Crypto Moon Thailand นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ก็เพื่อนๆที่ติดตามอยู่แล้วนะครับก็จะ ดูจุดในส่วนของการอัปเดตนะครับจุดประสงค์นะครับที่ผมได้พูดหลายๆครั้งนะครับก็มีจุดประสงค์จุดการปรับตัวของกราฟนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ว่าจุดเทรนขึ้นนะครับกราฟจะไปชนแนวต้านจุดไหนนะครับและแนวโน้มเทรนขาลงนะครับกราฟจะ ปรับตัวลงมายังจุดแนวรับจุดไหนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในสิ่งที่ผม ได้อัปเดตนะครับก็จะมีมานำเสนอเพื่อนๆประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับแนวโน้มของเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับมีจุดไหนที่สงสัยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็จะมา ตอบคำถามเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ